สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของลูกยางสาวไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าตอนนี้สาวไทยของเราก็เตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลุย วี เอ็น แอล สนามที่สองที่มาเก๊าครับ ซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้กำลังใจกับน้องออมศศิภาพรด้วยนะครับ ที่ล่าสุดเธอได้มีการลงภาพคู่กับแม่ของเธอในโซเชียลของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในสถานการณ์ที่สภาพจิตใจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีคนที่เข้ามาโจมตีเธอครับ โดยออมศศิภาพรได้มีการตอบกลับเอาไว้แบบนิ่มๆเลยครับว่า อันนี้หนูลองคู่กับแม่ค่ะ เขาคือกำลังใจของหนู หนูรู้ว่าหนูเล่นไม่ดี หนูเอาข้อผิดพลาดมาแก้ไข หนูไม่ได้เก่งแต่ปากแต่อะไรที่มันเข้ามาในพื้นที่ของหนู หนูก็ต้องปกป้องตัวหนูบ้าง พี่จะไม่ชอบจะด่าอะไรก็ด่าที่อื่นไปค่ะ นี่คือพื้นที่ของหนู ซ้อมหนูก็ซ้อมอย่างเต็มที่ทุกอย่าง หนูแค่ทำมันไม่ดี หนูรู้ตัวเองดีค่ะ ไม่มีใครมาคอมเมนต์ที่ไม่ดีนอกจากพี่คนเดียว ที่ลบเพราะมันรูปหนูกับแม่หนู แค่คนคนหนึ่งที่อยากได้กำลังใจตอนที่แย่ หนูก็ลองรูปกับแม่ของหนู ผิดอะไรหรอคะพี่ ถ้าหนูทำอะไรไม่ถูกใจหรือมันขัดหูขัดตาพี่ พี่บล็อกหนูไปได้เลยค่ะ อย่าล้ำเส้นพื้นที่ของหนู นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่ออมศศิภาพรได้มีการเผยความในใจถึงบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในรูปนี้ของเธอครับ เพราะว่าเป็นรูปที่เธอบอกแล้วว่าเธออยากได้กำลังใจจริงๆ จึงลงภาพนี้กับแม่ของเธอ